แน็ก ชาลีกับนางเอกดังคนนี้เคยเป็นรักแรกของกันและกันค่ะ ความลับที่ปิดมานาน 20 ปีถูกเปิดเผยซะแล้วเมื่อนางเอกดังหน้าคม มิ้นท์ชลิดาได้ออกมาเล่าความรักครั้งแรกผ่านทางรายการดีต่อใจ EP 7 มิ้นท์ชาลิดา โดยมิ้นท์ได้เผยว่าความรักครั้งแรกกับแน็กนั้นเคยอยู่ในโรงเรียนหลังจากที่แม่ไปนั่งดูด้วยกัน แน็กก็เลยเลิกคบกับหนูไปเลย ยังไม่ทันได้จีบกันตั้งแต่ประมาณว่าแกไปดูหนังกันไหม puppy love แน็กก็จะเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งแล้วสมัยนั้นจะมีแบบ cast แฟนฉัน หนูก็ไป cast แต่ไม่ได้เพราะตัวสูงกว่าแน็กเราสูง 160 ตั้งแต่ป.4 ป.5 เลย ซึ่งมิ้นท์กับแน็กนั้นเรียนที่โรงเรียนแม่พระฟาติมาด้วยกันนั่นเองค่ะ